สวัสดีนะทุกคนเปิดคลิปมาด้วย skin นี้ก็น่าจะรู้ว่ามาทำอะไรนะทุกคนมารีวิว skin นี้กันซึ่งมันชื่อ skin อะไรก็ไม่รู้นะ เพิ่งเปิดได้เมื่อไม่กี่วันก่อนเพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเลยสารภาพก็ได้ว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเลย ไม่ได้เล่นไม่เข้าไม่อะไรทั้งนั้นอะโอเคมาไหนดูซิ ก็คือสุ่มได้แล้วก็งงๆอยู่ไม่ได้เล่นนานคือเข้ามาทีนี่คือ กินเลย มันชื่อ skin อะไรอะนกพิษงั้นเหรอ skin นี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะไม่ค่อนข้างอะสวยเลยแหละสวยมาก ทุกคนอยากให้เราเล่นปะล่ะ วิชอบตรงนกฮูกมีความใส่แว่นด้วยน่ารักมาก วิมันมีแบบว่าขนนกเหรอขนนกสีดำกับเกล็ดสีทองทองลอยลงมาด้วยนะ มาเราก็น่าจะมีคนรีวิวกันไปเยอะแล้วนะแต่ว่าเราก็จะรีวิวนะทุกคนเพราะเราไม่มีอะไรลง นะถ้าใครอยากให้พี่กลับมาเล่นเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะเพราะว่าพี่ ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยช่วงนี้แต่ก็อยากเล่นนะทุกคนอยากให้พี่เล่นก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคนโอเคไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะ เอาล่ะทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วก็ปกติก็เล่นเด๋ออยู่แล้วไม่ได้เล่นนานโคตรเด๋อ ว่าแต่หันอยู่ไหน แม่สี ใครจะอยู่แถวนี้ก็เล่าวิ่งสิรออะไร เหมือนจะยังไม่เดินยังไม่เดินยังแม่สี ยังไม่เดินยังอยู่ตรงนั้นอ้าวสวัสดีเพื่อน ก็อยากอ่ะเดี๋ยว โอ้โหตาแรกจากการกลับมานี่คือปิงเหรอ แกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะเว้ยทำอย่างนี้ไม่ได้มันน่ามูทู่กันไปมาปิงอะ หล่อเท่รู้สึกหล่อเท่ แต่ก็เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่เล่นก็คือปิงมาก แล้วก็เกลือด้วย <laughs> จะร้องไห้อยากจะร้องไห้ ทุกคนก็มาฟังพี่บ่นกันแล้วกันนะ ฟังพี่บ่นเถอะพี่เหงาเหงามาก เอ๊ะ เขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่นเขาอยู่กับใคร นักกีฏวิทยาเหรอ ใช่สินะทำไมมันไม่ได้หมดด้วย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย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 จะร่วงจะร่วงอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มาแล้วมาแล้วดูนะ เอ้าไม่โดน <laughs> อะไรของผมเนี่ย ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานสมองแล้วเอานกไปแล้วเหรอ ไวจัง เลือดเขาค่อยลงนะจำไม่ได้จำ skill อะไรไม่ได้เลยช่วยด้วย ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอบอกได้เลยว่าอาการหนักแน่นอน ก็คงไม่ได้ stream นะขนาดทำคลิปก็คือหมุนติ้วเลยไม่หมุนติ้วสิแค่ ping อาจจะเดิน moonwalk ได้เล็กน้อยถึงปานกลางไม่รู้ว่าตานี้จะแพ้หรือชนะแต่ที่รู้ก็คือลง จะลงคลิปนี้แหละลงคลิปนี้แหละไม่มีอะไรลงแล้ว เพื่อนตุยใครจะช่วยเหลือผู้ป่วยเหรอน้องตาบอดไม่น่าช่วยแต่เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วขอได้ไหมอ่ะขอ <laughs> ไม่ได้ช่วยใครนานช่วยใครไม่เป็นแล้วเข้าไปตุยได้ไหมอ่ะ จะโดนตบหัวทิ่มแน่นอน เอาจริงๆคือตุยแน่นอน เพื่อนไม่ช่วยหนึ่งเพื่อนไม่ช่วยสองอ่ะเพื่อนไปไหนอ๋ออยู่นี่ กลัวเข้าไปแล้วปิงคาที่ตรงนั้นน่ะแต่รู้สึกผิดมากๆทันไหมอะ ถ้าวิ่งเข้าไปแล้วตายคาที่ตรงนั้นน่ะเพื่อนจะโกรธแล้ววะ โกรธเกลียด <laughs> อีไลนะทำอะไรไทยก็ไม่พกเนี่ยฮะ ผมว่าไม่ทันผมว่าไม่ทันผมว่าไม่ทัน เชื่อผมว่ามันไม่ทัน เดี๋ยวยื้อให้ยื้อให้สักพักเพื่อนตุยคาตรงนั้นแหละโอ๊ย เกชาอย่าบูบี้ผมเลยนะผมก็ตัวแค่เนี้ย ให้ผมช่วยเพื่อนเถอะนะว้า ลงมาลงมาลงมาโมโม ไปเพื่อนไป เพื่อนสู้เขาอีกนิดนึง ไม่น่านิดไม่น่านิด น่าจะตุยน่าจะตุยตุยเย่ เอาละลายต่อไปเราละสิอ้าไม่เอานะ สติแตกไม่ได้เล่นนานอย่ามายุ่งกับผมให้ผมไปสู่สุคติเถอะนะ ให้ผมได้อยู่อย่างสงบสุขตรงนี้เถอะนะ เอ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้ว วิมีความทัดดอกไม้อะดอกไม้เหรอ อ้าวหันหาย หันไปไหน ชเวบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เตรียมเครื่องแล้วแต่ฮันอยู่ไหนอะ ไม่รู้ฮันอยู่ไหนปั่นนะปั่นนะ มันเด๋อด่าเกินไปแล้วไม่ได้ อุ๊ย เอ๊ะ ไม่ได้จับไอดีตัวเองมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแค่ไหนมากกว่าสมองไปหมดแล้ว ก็ นั่นแหละทุกคนอย่าบอกใครนะว่าเราอู้การบ้านเราอู้งานเพื่อที่จะมาเล่น ดูเป็นคนชั่วร้าย ดูเป็นคนชั่วร้ายมากเลยอู้งานไม่ยอมทำงานทำการอ้าวผู้ป่วยเมื่อกี้ผู้ป่วยบอกว่าเตรียมเครื่องใช่ปะแล้วตอนนี้ผู้ป่วยโดนไล่ แล้ว ผู้ไล่อยู่ใกล้ฉันตรงนั้นเหรอ แล้วยังไงต่อ อันนี้คือเตรียมเครื่องจริงๆใช่ไหมเพื่อน เอาจริงๆโดนตีแล้วก็จุดได้นะ เฮ้ยเขาเปลี่ยนเป้าหมายอะคนคนนี้ยังไง ไม่เอานะเกชา อย่ามาบูบี้ผมนะ บอกไว้ก่อนว่าผมน่ะ เดอะสุดในเกมแล้ว <laughs> เล่นไม่เป็น อย่านะ อย่าหาทำจุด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  เป็นกับเพื่อน เรารู้เราเข้าใจความรู้สึก เราเข้าใจเราอาจจะจุดช้าไปนิดนึงหรือเปล่าวะ ไม่รู้ กำลังเดือดเดือดดาแต่ว่าเพื่อนไม่จุดนะเมื่อกี้ ว้าไหมอ่ะว้าเราช่วยได้นะ เขาเอาปี๊บปี๊บมานี่ปิ๊บถึงมานี่วะ เอาไง เอาไงเกชามันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วเพื่อนเปิดแล้วเน็ต โอ้ no อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเน็ต ขอร้อง ขอร้องให้เธออย่าไป ขอ อย่าเล่นเยอะ อย่าเล่นเยอะ โอ้โห ปิง เพื่อนเอ้ย แวบตกใจไม่ได้เล่นนาน เอ้ย มี skin ด้วยรู้มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วสิ เอาล่ะทุกคน จบการรีวิว ก็ดูกันเองนะว่ามันสวยขนาดไหน ไม่พูดเยอะมันสวยมาก มันสวยมากจริงๆ สงสารเพื่อนออกเถอะ <laughs> ออกเถอะ นั่นแหละมันสวยจริงๆ ทุกคน ถ้าใครสุ่มได้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ มันคงบอกว่ากลับมาเล่นได้แล้ว ถึงก็ให้ skin ม่วงมา <laughs> ก็แล้วเพื่อนขอโทษนะ ถ้าเล่นไม่ดี บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะ